ว่าร่างกายนี้พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าสร้างขึ้นมาจากธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟวิธีกำหนดพิจารณากายนี้เลยชมกันแล้วมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานึกว่าเราไม่มีในกายกายไม่มีในเราดูว่าในกายนี้มีตามความเป็นจริงอย่างนี้บ้างหรือเปล่าคือหนึ่งผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าสำหรับที่ว่ามานี้ทั้งหมดเป็นธาตุดินต่อไปเป็นเรื่องของธาตุน้ำก็คือมีดีเสลดหนองเลือดเหงื่อ มันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูดจากนั้นต่อไปก็เป็นธาตุไฟธาตุไฟนั้นทำแบ่งออกเป็นสี่คือไฟที่ทำร่างกายให้อบอุ่นไฟที่ทำร่างกายให้ทรุดโทรมไฟที่ทำร่างกายให้กระวนกระวายไฟที่ทำอาหารให้ย่อยก็คือไฟสภาพของความร้อน นี่สำหรับต่อไปที่กล่าวถึงลมได้แก่ลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ำลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจ